สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างสเปอร์พบกับเอเวอร์ตันราคาต่อรองเปิดมาที่สเปอร์ต่อหนึ่งลูกเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับเจ็ดฟอร์มในลีกห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สามเกมล่าสุดลงเล่นใน เอฟ เอ คัพบุกไปแพ้มิดเดิลสโบในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งศูนย์ นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มียาเนตทานการก้าและโอลิเวอร์สคริปที่บาดเจ็บจะต้องรับมือการมาเยือนของเอเวอร์ตันทีมอันดับสิบเจ็ดผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่นัดล่าสุดก็ลงสนามใน เอฟ เอ คัพเปิดบ้านเอาชนะเบอร์เรแฮมวูด สองศูนย์ นัดนี้จะขาดเยอรี่มีน่า เบนกราฟฟี่ ฟาเบียนเดล และทอมเดวิดที่บาดเจ็บ แม้สถิติการพบกันของสองทีมนี้จะเสมอกันมาในสามเกมหลังสุด แต่เกมนี้สเปอร์ที่ได้เล่นในบ้านบวกกับผลงานโดยภาพรวมสเปอร์ทำได้ดีกว่า เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่สเปอร์จะบดเอาชนะได้ครับ ทีเด็ดฟนงวันนี้ต่อไปเลยสเปอร์สกอร์คาดสเปอร์เปิดบ้านทุบเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน